วันนี้เราจะย้อมผมแทนกันย้อมกันเอง
อืม
ครับ
พี่ย้อมผมให้น้องครั้งแรกน้องไม่เคยย้อมผมมาก่อนเลย
อืม
สีเป็นอย่างนี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถ้าอยู่บนหัวผมแล้วมันจะเป็น
นี่ โอ้ย
คนพันเสือ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยปีศาจด้วยว่ะ
นี่ ร้านไหนเนี่ยเรื่องมึงดีมากเลยร้านเดียวกับกูปะเนี่ย
นะ เดี๋ยว
เออมึงพูดเรื่องเหี้ยอะไรกันเนี่ยวันนี้ทำอะไรครับ
ย้อมผมย้อมผมพี่
โคตร standard เลย
สีชมพู
ใคร
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ยอมมึง
ใช่พี่อันนี้คือการย้อมผมครั้งแรกของผมเลย
วันนี้เราจะย้อมผมแทนกันย้อมกันเอง
อืม เออ
ครับ
พี่ย้อมผมให้น้องครั้งแรกน้องไม่เคยย้อมผมมาก่อนเลย
อืม
โดยช่างวันนี้เป็นใคร
นี่ไงช่างนั่งเก็บขยะอยู่ไอ้เหี้ย
ครับ
<laughs> พร้อมยังแล้วเราต้องไปทำอะไรก่อนบอกดิ
ซื้อของพี่
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อของใช่ไหม
ใช่พี่
และแร็ปเปอร์คนนี้ไปด้วย
แล้วอันนี้มึงไปด้วยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตากผ้าก่อน ตากผ้าไว้
ติดภารกิจซักผ้า
แต่ว่าตอนย้อมนี่ผมจะอยู่ด้วยทุกวินาที
ส่ง โอเค
แต่ดู costume ก็ใช้ได้นะ
แต่งตัวดีนะนี่กางเกงลายผ้าขาวม้า
เออดูดิขนยิ้มนะเนี่ย
อย่าเลย
เสียทรงเสียแบบไปลุยอ่างอ่ะ
เดี๋ยวไปเลือกสีดูชมพูดูชมพู
ไป
นี่โดยผู้คนนี้ครับเขามีความรู้เรื่องทรงผมมากที่สุด
ไหน พาน้องไปดูสีว่าเอาชมพูไหน
ไป
ไอ้ไอ้เหี้ยแล้วคนย้อมกูอยู่ไหนเนี่ย
รถขับโคตรยากเลย
นี่ไงถึงแล้วบี
การลง
วาย Beauty ไปเดี๋ยวเข้าร้านไปดู
แล้วคนดูไม่เข้ามาผมจะรู้ได้ไง
หม้อหญิงอยู่ข้างนอกอย่าพูดดังนี่คือเราเข้ามาร้านที่ใน Google เคลมว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าตำนานฝั่งธน
ต่อมเย็ดมากแต่มึงต้องถามไอ้อาร์ตก่อนไงว่ามึงเอายี่ห้ออะไรซึ่งแม่งอยู่ไหนวะ
ใช่ตอนนี้ว่าผมจะ
เห็นแล้วคือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือแบบว่าไอ้แฟนต้องเอาคอนแทคไปด้วย
อ๋อย้อมผมมันต้องใส่คอนแทคเลนส์ด้วย
เฮ้ยทฤษฎีไหนวะเนี่ย
มันมีตาแบบแสงอุตสาป่ะนอกเรื่องอีกยาวแล้วมาเลือกไอ้อาร์ตไหนเอาเอาสาระก่อน
เอาเยอะป่ะเนี่ยอันนี้เอาเยอะไหม
เอาสามสามสามสี่สี่ซองแล้วกัน
แล้วปกติมึงใช้ยี่ห้อนี้ป่ะ
กูก็หยิบไปเรื่อยเปลี่ยนกัดบางทีกัดไม่เหมือนกัน
อ๋อ หยิบไปเรื่อย
เฮ้ยชมพูนี่ก็เฟี้ยวเลย
เนี่ยนี่คือสีที่มึงอยากได้
เออ ไม่ไม่แค่บอกว่าเฟี้ยว
นี่เจนนิเฟอร์เลยอะ
โลเปสอ่ะ
เจนนิเฟอร์แหลง
ไข่วะ
มึงไม่ต้องทำหน้าที่หรอกมึงแค่รอย้อมไอ้ให้ส้นตีนนี่มันเลือก
อ้าว
Two very boring minutes later.
กล่องเป็นสีชมพูก็คือเป็นสีชมพูแหละ
ไม่อันนี้เขาเขียนอยู่
ไหน
สีเบาเยล
เบาเยลอะ
เบาเยล
บันเย็นไอ้ที่นี่ก็ไม่ช่วยน้องเลือก
นี่กูดูให้อยู่
นี่เออ
อ้าวมีคนโอ้ย
เอ้ยนี่ไงก็เจอแล้วเนี่ยนี่กูเจอแล้วนี่คาบาเล่เลย
ตอนนั้น ม่วง
มึงอยากได้ระดับไหนชมพูเต็มสิบอะ
เต็มสิบผมอยากได้สักเจ็ดเจ็ด
เจ็ดนี่คือแบบชมพูแหววนะ
นี่ชมพูป่ะวะนี่นี่ก็ออกชมพู
เออนี่อันนั้นชมพูแบบเข้ม
เฮ้ย
ลิซ่าไม่ถูกใจ
เจนนิเฟอร์หลังกับลิซ่าพี่ว่าไหน
ถ้าแบบเท่หน่อยก็อันนี้แต่ถ้าอันนี้ก็แบบสเปลูโก้
เออ พูดไปเรื่อย
เอาไหนไม่ต้องดูอย่างอื่นในร้านแล้วเอาสองอย่างนี้แหละกูขี้เกียจละอันนั่นแหละเดี๋ยวได้ของแล้วเดี๋ยวรวมไม่ดูเพราะแม่งมั่วชิบเป๋งเลยวะ ผมเนี่ย บ้านนะครับสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือแปลงกายนี่คืออุปกรณ์ safety
เสร็จแล้ว
ไม่เสร็จแล้ว
กันเสื้อเสร็จแล้วมือไม่ต้องออกมาห้าหกชั่วโมงอะ
ไม่ต้องเอาแขนออกนะได้ป่ะ
ฮะ
ของมีคมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมฮะ
เข้าวะ เข้าเข้าแขน น้องๆผู้ชายทำตามกันได้
อ่าทำเองได้ที่บ้าน
เฮ้ย
พอแล้วพี่
ไม่ต้องไปเข้าร้านเพราะว่ามีช่างอาร์ตอยู่
ไอ้ขยะแมน ระวังระวัง
<laughs> อย่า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 เล่นกับของมีคมครับ
หน้าไม่เล่นเสียเส้นกับสกอร์ฮะ
เหมือนในตอรี่นะ
เคยป่ะอึดอัดป่ะ
ไม่ไม่แค่รู้สึกว่า
ไม่อึดอัดงั้นเราก็เทปพันไหม
ฮะ
ไม่ไม่กูว่าได้แล้วชุดนี้ perfect เลยเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ที่เราจะใช้โกกกัน
ซึ่งมันไกลนิดนึงคือมันก็ไกลมากทุกคนนี่
เออ
ออกไป
ออกมานี่
เจอเลย
เจอแล้วโน่นเก้าอี้ตรงนู้นเห็นป่ะแต่เขา
อาร์ตแต่งตัวแปลกๆว่ะ
ใครนะ
อาร์ตแต่งตัวแปลกๆ
ไม่ไม่ตรงนี้พี่พูดว่าพี่อาร์ตแปลก
ไม่ใช่อาร์ตตรงนี้ถ้าใครแปลกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราเราประกวดแฟนซีกันอยู่
โอเคอันนี้เขาไว้ทำอะไรวะ
เป็นเลยนี่ให้โดดูทีนึงรู้เลยเนี่ย ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่เหรอ
มึงเหมือนโฟคิงดีว่ะ
คือถ้าแสบหัวถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ที่เคยแสบมาก่อน
นี่แสบขนาดนี้ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เลิกย้อมดีกว่า
ก็นั่นแหละผมผมผมก็ย้อมหมด
อยู่ในกล้องแล้วมันหลอกจริงว่ะ
เออเนี่ยขึ้นกล้องจริงโมฮอคยังเอาเขาไม่ลงอ่ะคิดดู
ไอ้เหี้ยเพราะว่ามึง
แล้วถ้ากู
มึงถ่ายด้วยไอโฟนเนี่ย
อันนี้ก็รออยู่แต่งตัวแบบ <laughs> พร้อมแล้วครับนี่อุปกรณ์ต้องมีครับผมช่างมืออาชีพเคยทำมาแล้วกี่หัวครับ
ไอ้นี่คือเหี้ยอะไรวะ
เออโอเค
อ้าว เฮ้ย
ที่คุมไง
อ๋อมีที่คุมด้วย
ไม่แต่ของเราเด่นกว่านี่สีหน้าของคุณก็เห็นว่าสีหน้า
ไอ้เหี้ยมี
เขาก็ครบชุดนี่
เออนี่ไง
เขาก็เอออ๋อนี่มันแค่คอ
นี่ไงนี่ไงมันก็จบแล้วแทน
เออมัน มันไม่ perfect เหมือนที่เราทำอยู่
เออแล้ว
อันนี้ perfect แล้ว
แต่ถ้าเราใส่เนี่ยเราจะไม่รู้ถึงความร้อน
เออ ดูเฮียนี่ก็ทำเฮีย
เกียร์สองอะ
ฮะ
เกียร์สอง
เกียร์สอง
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อย
ไม่ทันละ ช่างคือไอสัตว์พร้อมกับคนโกกอีกไอแทนหัวมึงสีชมพูเลยว่ะ
ยังยังเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยดูเนี่ยรีบเกิน
อนาคตไปไกลอยู่ตัวนี้ล้านแน่
อ๋อยอดวิว
หัวมึงเนี่ย
นะทำ หันรอบหันรอบหน่อย
หมุน
ถ่ายคนง่าย
หมุนหน่อยหมุนหน่อย เออ รอบแรกรอครึ่งชั่วโมง
รอบแรกครึ่งชั่วโมง
อยากให้แทนเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลย
อืม
ครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอ๋อคือต้องมาสาแล้วก็กัดอีกรอบ
กัดอีกรอบ
เออ
ได้ต้องกัดอีก
เดี๋ยว
ออกง่ายอย่างนี้ดีไม่ดีสองรอบอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยดูหัวก่อนนะก่อนล้างหัวเริ่มทอง
อ่ะ
ส่งมึงมาแล้วเปล่าแทน
แสบชิบหายแข็งโป๊กเป๊กอะผมพูดเลย
แชมพูไหมแชมพู
ก็ดีผมว่า สงกรานต์เนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้คุยไอ้เหี้ย
ขอน้ำหน่อยพี่
เอาจะกินเหรอแห้ง
เอาเอาเย็นปะเอาเย็นปะ
ไม่ใช่ล้างหัว
พี่พี่พอดีซอยมันเล็ก ให้พี่เขามาทำข้างในอีนุตั้งถ่ายจริงจังเลย
แปะแปะเองอะ แปะแปะแปะเองอะ
เหี้ยคลิปไปเรื่อยเลย
โอเคนี่คือสีผมรอบแรกเอาเสีย
รู้สึก เสียหายเสียครับ รู้สึกยังตึงๆอยู่เลยพี่ตึงๆหัว
แสบไหม
หายแสบแล้วพี่แต่ยังตึงๆ
ให้ให้โดมาดูให้โดเป็นไงน้องรอบแรก
โอ้ไอ้กูพอละพี่ขอทีนึงได้ไหม
อ่ะครับ
ชัดเจนเลยเหมือนหมอยกูเลย
นี่รอเรารอกัดรอบต่อไปซึ่งวันนี้ไม่มากไม่น้อยถ้าผมฟังพวกพี่มามันน่าจะกัดสิบแปดรอบมั้งพี่
อืม อืม
เสร็จตีสี่อะไรเงี้ย
ตลกมาแล้วครับพร้อมยังรอบที่สอง
เราถูก
โอเคเดี๋ยวรออีก
รอก่อนรอบสองไปไวขึ้น
รอบสอง
ไปไวขึ้นแน่นอนครับหนังหัวคนเราเนาะ
โดยช่างเมียสองลูกหนึ่งครับผมช่างอาร์ต
เนี่ย
มีสองลูกหนึ่งลูกหนึ่งไม่ใช่ของสองคน
One week later.
ครับ
นี่คือกัดรอบสองเรียบร้อยเป็นไงหันหลังนี่หันหลังนี่เยโด
ตอนแรกยังพอทนนะพอเปลี่ยนเป็นครั้งสองปุ๊บรู้สึกไม่ไหวยอมใจพวกที่แบบย้อมแบบสามสี่รอบ
ก็คือจะลงสีเลย
ใช่พี่ก็มาลุ้นอีกทีว่าสีเป็นสีอะไรเราตั้งเป้าสีชมพูไว้
หรือว่าจะไว้สีทองเงี้ย
เราทำอีกทีดีกว่า
ก็สวยนะ แทนเอาสีขึ้นมาดูได้สีอะไร
สีเป็นอย่างนี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถ้าอยู่บนหัวผมแล้วมันจะเป็น
นี่ อย่างนี้แหละสีแบบนี้แหละ
เราซื้อของกันประมาณบ่ายสามนี่จะทุ่มแล้วยังไม่ยังไม่เสร็จกันเลย
ใช้เวลานี่ถ้ากัดอีกรอบก็ใช้ชั่วโมงอ่ะนี่ครับไปแล้ว
แล้วอย่างนี้แบบมันต้องครึ่งชั่วโมงเหมือนเหมือนปกติ
ใช่ใช่ใช่รอเหมือนกันนี่ครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผม
ไปไว้ค่ะ
รอปล่อยไว้แล้วก็ไปสระแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งครับผมตอนแรกที่ว่าหัวแสบใช่ไหมตอนนี้ผมอะแสบกว่าหัวอีก
หันหลังนะหันหลังนะ
บอกให้
Twenty-four hours later.
นะ
ว้าว
โอ้ย โอ้ยเฟี้ยวเสร็จแล้วยืนหน่อยยืนหน่อยหมุนนี่หมุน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 
อืมแม่งสไตล์ร้อยห้าสิบซีซีเลยอย่างเงี้ยแทนเลย
ถูกใจไหม
ดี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 ครับ
เฮ้ยสีสวยนะเนี่ย
สีผมอะนะ
สีสีผมครับสีผมดีตรงไหนทำผมเองดีตรงไหน
ดีตรงที่นี่คือครั้งแรกเลยพี่
อ๋อ
อืม
แล้วแบบมันแบบครั้งแรกแล้วมันเถือกเลย
ครั้งแรกก็ประทับใจเลย
ครั้งแรกก็เล่นสีแบบที่สด
มัน มันเถือกเลยอะ
กี่ใช้เวลากี่ชั่วโมง นี่
เราซื้อของอะพี่มันประมาณบ่ายสามนี่จะสองทุ่มแล้วได้นี่
เนี่ยห้าชั่วโมงสีแดงเนี่ยห้าชั่วโมงสุดเชียว
อันนี้มึงไปด้วยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตากผ้าก่อน
ต้องขอบคุณคนนี้ครับผม
จานัท
จานะครับ
รับถึงบ้านรับซอย
รับซอยรับ
ผม
โอเคแทนมาว่าไง
ขอขอจำมาเลย
แทน
นะครับ
จบ
เหมือนเลยเหรอเหมือนเลยปะ
เอ้ยเบา
ผม
อืมเหมือนหมอยพี่ตอนแบบเปิดพัดลมอัดอะ
ไวโกจิโกมิกัม
อหิงสาเวรกรรมเหี้ยใส่ไนกี้ผมว่าถ้าใครอยากย้อมผมอะไรแบบนี้ก็ถ้าอยู่ในที่ที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยที่ที่มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์หรืออะไรเงี้ยอาชีพโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็ยอมได้เพราะมันคือความชอบของตัวเองอะไรเงี้ย
นักดูดซ่วมอ่ะ
อืม
แต่ถ้าแบบมันยังมีอาชีพเป็นเป็นกรอบอยู่ก็อย่าพึ่งดีกว่า
แต่ยังแท้นี่อาชีพอะไรยูทูบเบอร์
อาชีพผมก็คือเป็นเด็กข้างไข่พวกพี่อะ
ไม่
เฮ้ย
จริงๆเมื่อวานมันพนันมันไว้แบบแมนยูแพ้กูย้อมผมแดงเลยอะ
อ๋อ
พนันกับใคร พนันกับใครไว้
ตัวเองไง
ส่วนตัวคิดว่า
สวยอ่า
เฟี้ยวเพิ่มสีสันให้ออฟฟิศเราได้อย่างมาก
ใช่
วันนี้ช้อบอยลาไปก่อนนะครับและนี่คือรายการคนพันเสือ ว้าว
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
เผ็ดไทยหน่อย
ไอ้เฮียหล่อจริงว่ะ
พอแล้วครับ
หันไม่หันหันมาดิหันมาดิหันมาดิหันมาหันมา
อ่าถ้าใครใครไม่เชื่อคอมเมนต์มาเลย
ไอ้เฮียหล่อ
<laughs> พอแล้ว
เหมือนพี่โตถูกใจสิ่งนี้เลย
<laughs>